ผักกาดฝรั่ง กวางตุ้งฝรั่ง โม่เพิ่นเอามาให้ พี่น้องมาจ้ะมาจ้ะมากินข้าวด้วยกันมา มาจ้ะ กับข้าวเราก็มีน้ำพริก เจียวมะเขือ เทศ ปลาเนาะค่ะเนาะ ลุงเข้าไปแล้ว โอ้ย บอกบวงมาให้เนาะ สิมาให้กินเจียวก็เป็น โอ้ แตงหวานหวาน มาพี่น้อง พานั่งข้างนอก อากาศดีดี เอา พี่น้องได้ยินเสียงเครื่องบินเนาะ โอ้ยขี้มูกย้อย ผักกาดฝรั่ง กวางตุ้งฝรั่ง โม่เพิ่นเอามาให้ พรุ่งนี้จะพาพี่น้องไปเที่ยวสวนสัตว์ ตั้งแต่มาอยู่นี่18 ปีบ่เคยไปสวนสัตว์พี่น้อง มันหยุดตรงกันเนาะ แจ่วบักเขือเล่นแซ่บพี่น้อง บ่ฮู้สิกินหยังแต่ละมื้อ เพื่อน หมู่ที่ทำงานเก็บมาฝาก ว่าจะชวนลุงไปเก็บอยู่ แต่ลุงอ่ะ แกไม่ยอมจอดรถให้เก็บ จะเป็นเพียง โอ้ยเผ็ด อากาศดีดี ตอนนี้ก็ 5-6 โมงเย็นแล้ว ยังไม่ได้ปลูกต้นไม้เลย เช่น ก็มีแค่นี้แหละพี่น้อง ระเบียงบ้าน หรือบ้านเช่านะพี่น้องเนาะเขาลองทำใจ อยู่กันสองคน แค่นี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง สองห้องนอนนะคะนะ แค่นี้ก็เดือนหนึ่งก็ 3-4 หมื่นบาทบ้านเราแล้วพี่น้องเลย ค่าใช้จ่ายอยู่เมืองนอกบ่แม่นถูกๆ อยู่เมืองนอกมีแต่ค่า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 พี่น้อง เดี๋ยวก็ค่าน้ำเดี๋ยวก็ค่าไฟเดี๋ยวก็ค่าประกัน ค่านู่นค่านี่ค่านั่น อร่อย มาใช้มือที่นี่ อร่อย ถ้ากินข้าวกับน้ำพริกอ่ะจะกินถ้ากินน้ำพริกอ่ะจะกินข้าวได้เยอะ หยุด4 วันหนูพี่น้อง เอา แต่นี้ต่อไปอากาศควรจะดีทุกวันทุกวันแล้วล่ะ ร่างกายคนเรามันขาดแสงแดดนะมันโอ้โหแย่นะพี่น้อง แย่ คนเรามันต้องมีแสงแดดเห็นไหม คนบ้านเราคนแก่ถึงแข็งแรงเพราะอะไรล่ะเพราะว่ากระดูก อยู่นี่กินยาก็กินไปเถอะ กินวันละกำก็เหมือนเดิม แต่มันก็ต้องกินอ่ะ ยาวิตามินนี่วันละกำเลยพี่น้อง หมด ไม่รู้อะไร มีทั้งหมดไม่รู้108 พันประการ เนี่ยโดนแสงแดดแบบนี้ไม่ต้องกินยาเลย ร่างกายมันจะปรับเองมันไม่เหนื่อยอ่ะพี่น้องมันมีความรู้สึกเลยมันโดนแสงนี่มันคือร่างกายมันจะไม่เพลีย โอ้ยก้าง มี FC ถามเข้ามาว่าจะย้ายกลับไทยตอนไหนนะ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะยังไม่ รอให้ลุงวันที่ลุงหยุดทำงานสิงหาก่อนแล้วเขาจะว่ากันว่ายังไง สิ่งที่มันคิดนะมันผิดพลาดไปหมด เพราะว่า หลายอย่าง หลายอย่างค่ะพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวเดี๋ยวจะมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ โอ้ยอร่อย ข้าวหมดจานเลย อิ่ม อิ่มเนาะ